สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟมีราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ประจำวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมด ขอให้เราฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง เริ่มต้นเรามาดูที่ชาวธาตุไฟคนมีแฟน สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะ ขอเช็คพลังงานก่อนนะคะว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างธาตุไฟคนมีแฟน ช่วงจังหวะรอคอยเวลาฮิวใจ อาจจะมีสถานการณ์ของความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นมาก่อน ความสัมพันธ์เลยอาจจะดูนิ่งๆนะคะ ดูถอยหลัง ให้เราได้ทบทวนในเรื่องที่เกิดขึ้น มีการพยายามอยากที่จะแก้ไขปัญหาหรือช่วงจังหวะที่ไร้อารมณ์และไร้เรี่ยวแรงที่เกิดขึ้นระหว่างคุณทั้งสองคน แต่ ก็มีเรื่องที่เซอร์ไพรส์ที่เกิดขึ้น การอยากปรับความเข้าใจ การคิดถึงกัน การโหยหากันและกัน สำหรับใครที่มีลูกกันแล้วนะคะ ก็อาจจะหมายถึงลูกอาจจะช่วยปรับความเข้าใจกันได้นะ ความสัมพันธ์กลับเข้ามาที่จะพูดคุยกัน มีความรู้สึกคิดถึงห่วงใยกัน รู้สึกตัดกัน ไม่ขาดนะคะ ยังไงก็กลับมาทำตัวน่ารัก ทำตัวออดอ้อน พยายามทำให้หลายๆอย่างมันดี แต่ก็สำหรับบางคนมีในเรื่องของการงานหรือภาระทางด้านการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง มันก็อาจจะดูเครียดๆหรือซีเรียสอยู่ในโหมดจริงจังไปหน่อย ก็เป็นไปได้อ่ะทีนี้เรามาดูนะคะว่า ตอนนี้ แฟนชาวธาตุไฟรู้สึกกับชาวธาตุไฟว่ายังไงบ้าง แล้วก็สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะมีชาวธาตุน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ หรือว่าเราเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมก็เป็นไปได้นะคะ ความรู้สึกของแฟนชาวธาตุไฟรู้สึกกับชาวธาตุไฟว่ายังไงบ้างนะคะ ช่วงจังหวะนี้ คุณเป็นคนที่เก่ง คุณรู้ใจเขาไปสมดทุกอย่าง คุณมีทั้งความเฉลียวฉลาด ความแข็งแกร่งในตัว ความอ่อนโยน ความ ออดอ้อนออดเซาะได้ด้วยนะคะ ทุกอย่างที่เป็นคุณล้วนแล้วแต่ดึงดูดให้เขามาสยบ แนบตักของคุณ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ คุณเป็นความสัมพันธ์ที่เขาค่อยๆต่อยอด ค่อยๆพัฒนาเพิ่มพูนไปกับคุณ อยากอยู่ใกล้ๆคุณตลอด ความสัมพันธ์ของพวกคุณอาจจะเคยมีปัญหากันมาก่อน แต่ก็ตัดใจกันไม่ได้ วนกลับมาเสมอ คุณอาจจะ อายุมากกว่าเขาก็ได้นะคะ แต่ตัวคุณเองก็ดึงดูดจิตใจเขามากๆเลย สำหรับบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ชาวราศีกันลัคนากันได้ด้วยค่ะ ต่อมาเรามาดูนะคะว่า ครึ่งหลังนี้เขาจะ action อะไรกับชาวธาตุไฟ แฟนชาวธาตุไฟ ดูเหมือนเขาจะนิ่งๆนะคะ อยากให้คุณเห็นใจเขา หรือเขาอาจจะไม่สบายก็ได้เนาะ เขาอาจจะรอให้คุณมาดูใจเขาก็ได้ ความสัมพันธ์ค่อยๆพัฒนา เขาจะแทรกซึมในทุกกิจกรรมที่คุณทำ อยู่วนเวียนใกล้ๆคุณไม่ไปไหน ตัวเขาเองจะคอยส่องคอยมองคุณ คิดถึงคุณต่อให้มาเจอไม่ได้ก็ตามนะ แล้ว ความสัมพันธ์มันอาจจะดูเงียบๆนิ่งๆนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าปล่อยวางไม่ได้ แล้วบทเรียนเกี่ยวกับความรักในเราทั้งสองคนเนี่ย มันสอนใจเขา มันทำให้เขาหวนคิด แล้วก็ระวังมากขึ้น แต่มันมีสามดาบที่เกิดขึ้นน่ะ เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดก็ได้ บางทีเรื่องเก่าๆมันอาจจะมาเป็นเหตุให้พวกเราทั้งสองคนทะเลาะ หรือทำให้บาดแผลเหล่านั้นมันปริออกมาก็ได้นะคะ ในเรื่องเก่าๆ ในเรื่องของอดีต ที่เราอาจจะรู้สึกว่าเคลียร์จบไปแล้ว แต่ช่วงจังหวะนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่ มีสถานการณ์ใดที่เข้ามาทำให้พวกเรา ต้องกลับมามีปัญหากันอีกก็ได้นะ ในเรื่องเหล่านั้นนะคะ อ่ะ ต่อมา มาดูนะคะว่าบทสรุปความรักธาตุไฟคนมีแฟนจะเป็นเช่นไรครึ่งหลังนี้ อัศวินถ้วยบางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ชาวธาตุไม่สิ เทมเพลนชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ Wheel of Fortune คนที่เกิดวันพฤหัสเราหรือเขาก็ได้ Queen of Swords กลุ่มธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ บทสรุปความรักคนมีแฟนชาวธาตุไฟ อยากง้อย อยากขอคืนดี อยากพูดคุย แต่เราก็เอาชนะความเขินอายของเราไม่ได้ ความไม่กล้าของเราไม่ได้นะคะ คุณอาจจะ คิดอยากจะทำ แต่ ใจหนึ่งก็อาย ยังเอาชนะจิตใจของตัวเราเองไม่ได้ แฟนของธาตุไฟอาจจะเป็นคนไกลต่างชาติต่างภาษาหรือห่างไกลซึ่งพื้นที่ได้ด้วยนะคะ อยากเดินทางมาหาพบเจอกัน ความรักยังเป็นความรักที่สามารถพัฒนาและเติบโตกันได้ โอเค มันอาจจะมีสถานการณ์หลายๆอย่างที่เข้ามา challenge ในเราทั้งสองคนนะคะ แต่มันเป็นการเรียนรู้แล้วก็การพัฒนาการเติบโตเกี่ยวกับเรื่องของความรัก Queen of Swords คุณอาจจะมีในเรื่องของความหึงหวง หรือในเรื่องเกี่ยวกับความรัก เราอาจจะวางฟอร์มวางท่า เราอาจจะเก๊กก็ได้นะคะ ทั้งๆที่ใจเราเองอะอยากจะง้ออยากจะทำตัวอ่อนหวานอ่อนโยนกับเขา แต่เราเองก็วางฟอร์มไว้ โอเค ธาตุไฟกับแฟนธาตุไฟบางทีอาจจะมีช่วงจังหวะที่เราได้เดินทางด้วยกันนะ เดินทางทางไกลต่างประเทศหรือต่างจังหวัดได้ด้วย เป็นช่วงจังหวะของการเรียนรู้และพัฒนาเติบโตจริงๆนะคะ บางคนอาจจะไปดูในเรื่องของที่ทาง บ้านช่องที่จะ ร่วมกันมีในอนาคตได้ด้วยนะคะ อ่ะ ต่อมา มาดูในส่วนของข้อความ ถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณ เขาจะบอกว่าอย่างไร คุณคือสเปคของฉันเลย ให้โอกาสฉันได้รักคุณได้ไหม ฉันมองหาคนที่พร้อมจะจริงจังในความสัมพันธ์ มีบางสิ่งที่ฉันต้องการจัดการก่อนที่เราจะได้อยู่ด้วยกัน ต่อมานะคะ ความรักธาตุไฟ คนมีแฟนจะเป็นเช่นไร ครึ่งหลังธันวาคมนี้หนึ่งใบ Mistake ข้อผิดพลาด ความผิดพลาดของใครบางคนที่เกิดขึ้นมาในอดีตนะคะ ใครบางคนก็อยากที่จะแก้ไข อยากจะทำมันให้ถูกต้อง อาจจะหมายถึงการขอโอกาสแก้ตัวแก้ไขอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ ขอให้ธาตุไฟคนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ move on มาที่ความรักธาตุไฟ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะ ขอเช็คพลังงานก่อนว่าที่ผ่านมาธาตุไฟ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างมีอะไรเกิดขึ้น คุณอาจจะงานยุ่งงานหนักงานเยอะก็เป็นไปได้ หาเวลาว่างให้กับหัวใจไม่ได้นะคะ หรือในความสัมพันธ์เกี่ยวกับความรักอ่ะ มันช่างมีอุปสรรคมากมาย คนรอบข้างไม่เป็นใจนะ เจอคู่แข่งเยอะแยะไปหมดเกี่ยวกับความรักนะคะ มีแต่ความเจ็บปวด ความทรมานใจ ความอกหักผิดหวัง ความเสียใจ แต่เราก็ยังเห็นเขามีค่าในใจเสมอนะ กับคนที่ไม่ชัดเจนคนนั้น หรือตัวเขาคนที่ไม่ชัดเจนคนนั้น เขาอาจจะประสบปัญหาอะไรก็ได้ในชีวิตของเขา หรือการที่เราถอยห่างกัน มันอาจจะสร้างบาดแผลให้เขามากมายก็เป็นไปได้นะคะ King of Wands แต่เราทั้งคู่บางคนอาจจะยังทำงานร่วมกันอยู่ ยังได้เจอกันอยู่ หรือยังต้องปั้นหน้าที่จะ บอกว่าฉันไม่เป็นอะไร โอเค ทุกอย่างโอเคนะคะ แต่ทั้งๆที่ในใจก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงกันบ้างในทั้งสองคนนะ อ่ะแล้วก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวธาตุไฟเนี่ยมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องของงานมากเป็นพิเศษ ในเรื่องของหัวใจคุณอาจจะวางมันไว้ คุณอาจจะไม่ค่อยได้สนใจหรือว่าไม่ได้ไม่ได้มีเวลาที่จะไปพูดคุยกับเขาคนนั้น เลยทำให้เขาคนนั้นรู้สึกเจ็บปวด รู้สึกว่าโดนคุณทิ้งขว้างก็เป็นไปได้ สำหรับบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อ่ะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูนะว่าเขาคนนั้นตอนนี้รู้สึกกับชาวธาตุไฟว่ายังไงบ้าง คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคุณนะ คุณเป็นคนที่เก่ง มีทั้งไม้อ่อนไม้แข็งนะคะ มีเสน่ห์ มีความสามารถดึงดูดเขาทุกอย่าง เขาพร้อมที่จะมาสยบแนบตักที่คุณ แต่คุณเป็นคนที่ดื้อ เล่นใหญ่ไฟกระพริบ มีอีโก้ ชอบเสียงดัง ชอบโชว์พราวนะคะ หรือบางทีก็ทำเหมือนว่าขับไล่เขาไปออกไปจากชีวิตก็เป็นไปได้ หรือบางทีคนรอบข้างของคุณ ญาติของคุณ หรือใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับคุณน่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ผลักไสเขาออกไปจากชีวิต ทำให้เขารู้สึกว่าไม่คู่ควรกับคุณ แต่คุณเป็นคนที่มีฐานะที่ร่ำรวยหรือว่าทำธุรกิจ ที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวก็เป็นไปได้นะ หรือตัวคุณน่ะดูมีสตุ้งสตางค์มีเงินมีทอง คุณมีเสน่ห์มากๆ คำพูดคำเจรจาหน้าตาของคุณน่ะมันดึงดูดเขา เขาไม่สามารถที่จะละสายตาไปจากคุณได้เลย คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎก็เป็นไปได้ค่ะ อ่ะ ต่อมา ต่อมามาดูนะคะว่าครึ่งหลังนี้เขาคนนั้นจะ action อะไรครับ ชาวธาตุไฟ หนึ่งดาบหนึ่งถ้วย The Moon King of Wands นะคะ สิ่งที่เขาจะ action ด้วยเขาจะพยายามที่จะพิชิตใจ พยายามที่จะพิสูจน์ให้คุณเห็นถึงความจริงใจ ความต่อสู้เกี่ยวกับความรักเพื่อคุณแสดงออกในเรื่องเกี่ยวกับความรักกับคุณ ชวนคุณไปทานข้าวได้ด้วย หรือบางทีอาจจะมาสารภาพรักกับคุณได้ด้วย แต่บางช่วงจังหวะน่ะ มันเหมือนว่า สิ่งที่เขาทำ สิ่งที่เขาพยายามที่จะทำให้มันชัดเจนต่างๆนานาน่ะ มันทำให้ชาวธาตุไฟรู้สึกว่าคลุมเครือ มันไม่ชัดเจนอีกละ บางทีอาจจะมีช่วงจังหวะที่เขาหายไปนะคะ หรือ มี บางสถานการณ์ที่เขาไปทำแล้วมันทำให้คุณรู้สึกคิดมากเกี่ยวกับตัวของเขาก็เป็นไปได้ แล้วก็เราทั้งคู่อาจจะได้ทำงานร่วมกันนะคะ หรือยังพูดคุยกันอยู่ ยังเจอกันอยู่ แล้วก็ยังคงสร้างความดึงดูดใจที่มีหากัน หรืออาจจะมีงานบางอย่าง เรื่องบางอย่างที่เขาเข้ามาชวนคุย เพื่อดึงดูดความสนใจจากคุณก็เป็นไปได้ สำหรับบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีมีน ลัคนามีน ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูก็เป็นไปได้ค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบทสรุปความรักธาตุไฟคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ครึ่งหลังนี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะ แม่หมอขออภัยในเสียงดังด้วยนะ <laughs> หลากหลายอย่างเหลือเกินมา บางทีนี่ก็เป็นเหตุผลนะที่แม่หมอทำงานไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้ขออภัยด้วยที่ ทำคลิปไม่ทันนะคะ แล้วก็บางทีอัดไว้แล้วก็กว่าจะปล่อยก็มันช้านะ ต้องขอโทษด้วย ภารกิจรัดตัวนะคะ ไม่สบายด้วยนะ หลายอย่างเหลือเกิน แต่ก็สู้เพื่อเธอนะ ทุกคน <laughs> สู้เพื่อความรัก อ่ะ มาดูกันสิ ความรักธาตุไฟคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ เป็นยังไงบ้าง ครึ่งหลังบทสรุปนะคะ The World คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดวันเสาร์หรือตัวคุณอาจจะเกิดวันเสาร์ก็เป็นไปได้ กลุ่มธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมอาจจะเกี่ยวข้องกับคุณ แล้วก็ The Empress อาจจะเป็นคนที่เกิดวันศุกร์หรือเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดวันศุกร์นะ ความรัก กับคนนั้นเราอาจจะรู้สึกแล้วว่าเรารักยังไงก็ได้ เรารู้แต่ว่าเรารักเขา รักยังไงก็ได้ที่ให้เราไม่เจ็บตัวเจ็บใจ รักยังไงก็ได้ที่เป็นแบบเหมือนผู้ใหญ่ มีบางช่วงจังหวะที่พวกเราทั้งคู่ได้เจอกันได้คุยกันบ้างนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่มั่นคง เราอาจจะเคยเป็นแฟนกันมาก่อนก็เป็นไปได้นะคะ เคยคบหาดูใจกันหรือมีความเข้าใจกันมากๆ แล้วก็ซึ่งใครบางคนคนนั้นก็รู้สึกว่าขาดคุณไปน่ะไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดึงดูดกันมากๆ เขาและคุณอาจจะได้พบเจอกันกระทันหัน หรือว่ารู้สึกว่าห้ามใจไว้ไม่อยู่ จะต้องได้มาคุยกันพูดคุยกัน มีบรรยากาศของความรักความเมตตาที่เกิดขึ้นในระหว่างคุณทั้งสองคนเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเวลาของพวกเราทั้งคู่มันอาจจะดูน้อยดู ดูคุยกันได้ไม่ยาวนะคะ แต่ด้วยความรักและความเมตตาความที่รู้สึกว่าทั้งสองฝ่ายยังคงสำคัญในใจกันทั้งคู่เนี่ย จะต้องหาเวลาหรือมันไม่สามารถที่จะต้านทานความต้องการที่อยู่ในใจ ของแต่ละคนได้ ยังไงก็ต้องได้เจอได้พูดคุยกันนะคะอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของข้อความ ถ้าเขาคนนั้นมีอะไรอยากจะบอกกับชาวธาตุไฟเขาจะบอกว่าอย่างไร ฉันต้องการเวลาในการเยียวยาจิตใจ ฉันอยากจะแก้ไขเรื่องราวระหว่างเรา ฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ คุณไม่รู้หรือว่าคุณคือทุกอย่างสำหรับฉัน ต่อมาค่ะ ความรักธาตุไฟ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไร ครึ่งหลังนี้นะคะ ขอหนึ่งใบ Absent ความรู้สึกของการที่ใครบางคนไม่มาหรือความรู้สึกที่ ขาดหายอะไรไป เวลาที่ไม่ได้เจอกันหรือใครบางคนที่ไม่อยู่ มันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้นะคะ มันเลยทำให้ เราทั้งสองคนเนี่ย รู้สึกว่า ยิ่งไม่เจอกันน่ะ ยิ่งโหยหากัน เลยอาจจะทำให้เราทั้งสองคนน่ะ กลับมาพบเจอกัน แล้วก็รู้สึกว่าขาดกันไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าในช่วงจังหวะที่ วันที่เราไม่เจอหน้ากัน หรือใครบางคนขาดหายไปนะ มันทำให้ชีวิตมันดูแย่ มันดูเศร้า มันดูเหมือนว่าชีวิตขาดอะไรไป ขอให้ธาตุไฟคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ความรักธาตุไฟคนโสด สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะ ขอเช็คพลังงานก่อนว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างธาตุไฟคนโสด อกหักผิดหวังยังรอคอยใครบางคน อยู่เสมอ ใครบางคนที่เป็นคนเก่า ใครบางคนที่จบไปแล้วแต่ยังเห็นหน้าค่าตากันอยู่ มันก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะจบจริงได้ หรือบางคนเนี่ย ยังคาดหวัง กับคนที่เราแอบชอบอยู่นะคะ เพราะว่ายังไงก็คือเจอกันบ่อยๆอยู่แล้ว หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีความรักหรือคุยกับใครที่เป็นทางไกลอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดวันเสาร์ต่างชาติต่างภาษา หรือคนไกล หรือธาตุไฟเองอาจจะเกิดวันเสาร์ก็ได้นะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าช่วงจังหวะของครึ่งหลังนี้สถานการณ์ความรักจะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับธาตุไฟคนโสด ห้าดาบช่วงจังหวะนี้ดื้อนะคะ อีโก้ทิฐิสูง หรือว่าสถานการณ์เกี่ยวกับความรักอ่ะมันดูเป็นไปได้ยาก เพราะว่าอาจจะมีอุปสรรคปัญหา ต่างๆที่เราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ไทม์ไลน์ของการมีความรักก็เป็นไปได้ หรืออาจจะมีใครเข้ามาขัดขวางเกี่ยวกับการอยากมีความรักของเรานะคะ มีใครบางคนเข้ามาจีบ เข้ามาเตาะ เข้ามาชอบ อาจจะเป็นกลุ่มของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ราศีธนูลัคนาธนูได้ด้วย ต่างชาติต่างภาษาคนไกล ห่างไกลซึ่งพื้นที่ หรือจังหวะที่เราเปิดใจที่จะพูดคุยกับใคร ช่วงจังหวะนี้มีคนเข้ามา อาจจะเกี่ยวข้องกันในธุรกิจการงานที่ทำนะคะ หรือว่าดูเฟื่องฟู ดูมีเงินมีทอง ดูมีฐานะ หรือว่าช่วงจังหวะพบเจอผู้คนมากมาย ไม่ว่าคุณจะไปกินเลี้ยง หรือไปสัมมนาไปอะไรก็ตาม พบเจอคนเนี่ย เป็นช่วงจังหวะที่ธาตุไฟคนโสดรู้สึกว่า อืม ฉันจะลองเปิดใจดูแล้วกันนะ ในเมื่อ ทอดสะพานมาถึงขนาดนี้แล้วนะคะ อ่ะอาจจะมีชาว ธาตุดินเข้ามาเกี่ยวข้องมังกรพฤษภกัน คนมีฐานะก็เป็นไปได้หรือว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเรามีฐานะที่พร้อม มีความมั่นคงแล้วที่พร้อมที่จะมีความรักสร้างครอบครัวแล้วนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ในทุกอายุเนาะ เพราะว่า คนมาดูคลิปธาตุไฟเนี่ยมีมากมายหลายอายุ อาจจะมีทั้งคนที่มั่นคงแล้วนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องคนที่มีอายุมากกว่า หรือคนที่ใกล้เคียง หรือแม้กระทั่งเด็กเนาะอาจจะเป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันได้ด้วยจัสติกราศีตุลลัคนาตุลนะคะ แล้วก็ มีในตัวของเจ็ดไม้ สถานการณ์มีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาได้ทำความรู้จักกัน อาจจะเป็นเพื่อนรุ่นน้องก็ได้นะ เข้ามาเกี่ยวข้องกันรู้จักกัน เป็นช่วงจังหวะที่ใช้สติมากขึ้นเกี่ยวกับความรัก ค่อยๆดู ค่อยๆตัดสิน ค่อยๆเลือกนะคะ โอเค อาจจะมีคู่แข่งในความสัมพันธ์ มีคนเข้ามารักเข้ามาชอบเยอะก็ได้ในคนที่เข้ามาหาเรา หรือตัวเราเองเนี่ย อาจจะมีงานเยอะ งานยุ่งก็ได้ หรือว่า ถ้ามองใน part ของคนที่จะเข้ามาจีบคนโสด เขาก็อาจจะมองว่าเขาอะมีคู่แข่งเยอะนะคะ อ่ะ มองแล้วมีคนเข้ามานะ มีคนใหม่ๆด้วยเข้ามา แล้วก็คนที่เราอาจจะเจอกันประจำประจำอยู่แล้ว เขาอาจจะแอบชอบเราเนาะ ต่อมามาดูบทสรุปความรักธาตุไฟคนโสดนะคะ จะเป็นเช่นไร ครึ่งหลังธันวาคมนี้ สิบไม้ ความหนักใจ งานยุ่งงานเยอะ ภาระความรับผิดชอบเยอะแยะไปหมดเลย The Tower นะคะ การอยากเปลี่ยนแปลง การพังทลาย การจบจากใครบางคน สถานการณ์ที่ไม่คาดคิด แฮงแมนยังคงรอคอยเขาอยู่ คนเดิม เราเนี่ย <laughs> ยังคงรอคอยเขาอยู่นะคะ แองเจิลเดลานุยเข้ามาปกปักคุ้มครองคุณ ให้คุณผ่านพ้นสถานการณ์ที่เลวร้ายหรือโหดร้ายไปได้ ด้วยความรักและความเมตตา แล้วก็เปิดทางให้ในสิ่งที่คุณอธิษฐานนั้นสมหวังนะคะ ดังนั้นคิดดีทำดีเข้าไว้นะคะ ปรารถนาในสิ่งที่ดีๆย้ำๆนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวัง สิ่งที่คุณปรารถนามันจะเป็นจริง ละเว้นในเรื่องของพลังงานลบ เคลียร์ออกไป บางอย่างมันพังทลายเพื่อที่จะ ก่อร่างสร้างตัวกันใหม่ หรือมีการปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะคะ แม่หมอมองว่าใจของคุณยังผูกพันอยู่กับคนเก่าคนเดิมที่อยู่ในใจของคุณ ซึ่งอาจจะเป็นคนที่เราแอบชอบอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ หรือบางทีนะมันอาจจะมีสถานการณ์บางอย่างที่อยู่ในหัวของเราที่เรารู้สึกว่าติดล็อกติดลม มันทำให้เรารู้สึกว่าไม่มีชีวิตชีวา รู้สึกว่าฉันน่ะเป็นคนอกหักตลอดกาล ฉันถูกสาปมาแบบนี้นะคะ ดังนั้นช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงที่ดีที่คุณจำเป็นจะต้องปลดปล่อยในเรื่องของความคิดของคุณ จริงๆมันไม่ได้ทุกข์ขนาดนั้นเนี่ย มันมีดอกกุหลาบนะคะ แล้วก็มีตัวของ Angel de la Nuit นะเข้ามาให้คุณได้เจอสถานการณ์ที่ดีๆ ขอเพียงแค่คุณปลดล็อกจากความคิดของคุณให้ได้ บางทีคุณอาจจะทำงานหนักมากจนเกินไปจนไม่มีเวลาพักผ่อนนะคะ หรือมีความเคร่งเครียดบางอย่างที่มากจนเกินไป มันก็เลยอาจจะทำให้คุณเนี่ย คิดวนคิดซ้ำแต่เรื่องเดิมๆแบบนี้นะคะ หาเปิดทางนะคะ ช่วงจังหวะนี้ Angel de la Nuit มา สิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณฝันจะสมหวังดังใจหมาย มาดูข้อความในส่วนของความรักนะที่มีให้กับคนโสดธาตุไฟมีอะไรบ้าง ฉันอยากรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ คุณทำให้ฉันหึง ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ฉันจะไม่มีทางปล่อยคุณไป ฉันกลัวว่าคุณจะไม่เลือกฉัน ต่อมานะ ความรักธาตุไฟคนโสดจะเป็นเช่นไรครึ่งหลังนี้นะคะ มาดูกัน ไม่คาดหวัง ไม่ผิดหวัง ใช่ไหม ลดในเรื่องของการคาดหวังลงนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้อาจจะเป็นผลลัพธ์ที่เราไม่คาดคิดก็ได้ สิ่งที่ไม่เป็นไปตามที่วางแผนไว้นะคะ ช่วงจังหวะนี้มันอาจจะมีอะไรพลิกล็อกก็เป็นไปได้นะคะ ในตัวของ The Tower มันอาจจะมีอะไรที่พลิกล็อกไม่เป็นไปตามดังใจที่เราต้องการ แต่เขา แต่ในตัวของการไม่คาดหวัง มันอาจจะดีกว่าก็ได้นะ เออ เราก็ไม่ต้องผิดหวังไง ไม่ต้องคาดหวังอะไรใดๆทั้งสิ้น ทำให้ดีที่สุดในแต่ละวันนะคะ แล้วก็ความลับบางอย่างที่ใครปกปิดไว้ สถานการณ์ที่ไม่ดีนะ เทพเทวาปกปักคุ้มครองคุณ เขาพยายามที่จะเปิดเผยความลับเหล่านั้นให้คุณได้รู้ เพื่อให้คุณได้ปลอดภัยจากคนที่ไม่ดีนะคะ ดังนั้นในช่วงจังหวะนี้มันอาจจะมีบางอย่างที่เราคาดหวังไว้ มันไม่เป็นไปตามที่เราหวังนะคะ แต่มันก็ไม่ได้บอกว่าไม่ให้เรามีความหวังต่อชีวิตความรัก อย่าสิ้นศรัทธา อย่าเสียศรัทธาต่อความรัก เพราะบางอย่างมันไม่ดีแล้วก็ไม่คู่ควรกับคุณจริงๆ เลยมีสถานการณ์บางอย่างที่เปิดเผยขึ้นมานะคะ Angel de la Nuit เนี่ย เทพเทวาเนี่ย หวงแหนคุณ ปกปักคุ้มครองคุณ อยากให้เจอ อยากให้คุณเจอความรักที่ดีที่สุดนะคะ แต่ก็ไม่ได้บอกให้คุณต้องมาจมปักกับความผิดหวังเหล่านั้น ชีวิตมันก็แค่ปิดประตู บางบานไปเฉยๆบานที่ มันไม่ตอบโจทย์เราหรือเขาก็ได้คือมันแบบไม่ได้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดแต่เรามีโอกาสที่จะเปิดประตูเกี่ยวกับความรักบานใหม่ๆเพื่อเจอคนที่ใช่และตอบโจทย์ใจคุณมากที่สุดขอให้ธาตุไฟมีความสุขสมหวังในความรักไว้มาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ